หวัดดีมิ้น เธอทำอะไรอยู่ เธอว่างหรือเปล่า
เราว่างอยู่เธอมีอะไรหรือเปล่าทับทิม
คือฉันจะขอปรึกษาเรื่องการเรียนวิชาชีวะหน่อยได้ไหม
ได้ได้เธอมีอะไรจะปรึกษาฉันเหรอ
คือฉันเรียนวิชานี้ไม่ค่อยเข้าใจเลย พอเรียนไม่เข้าใจเวลาสอบฉันก็จะทำข้อสอบไม่ได้ ทำให้คะแนนสอบของฉันออกมาไม่ดี และฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเริ่มแก้ปัญหานี้จากตรงไหน
อืมปัญหาของเธอก็คือเรียนไม่เข้าใจแล้วก็ทำข้อสอบไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ เธอช่วยแนะนำฉันหน่อยได้ไหมว่าเธอมีวิธีการเรียนยังไง เพราะว่าฉันเห็นตอนเรียนเธอก็ดูเหมือนจะเข้าใจดีและเวลาสอบคะแนนสอบของเธอก็ออกมาดีด้วย
โอเคได้เดี๋ยวฉันจะแนะนำนะก็คือ เวลาเรียนในห้องเรียนอย่างนี้ใช่ไหมถ้าฉันไม่เข้าใจก็คือฉันจะถามคุณครูทันทีเลยแล้วก็ บางครั้งเวลาที่คุณครูสอนฉันก็จะอัดเสียงไว้แล้วก็ไปฟังทีหลังเพราะ การฟังอาจจะ การฟังอาจจะทำให้จำได้ดีมากกว่าการอ่าน พอฉันเรียนเสร็จฉันก็จะ สรุปย่อไว้ในสมุดโน้ตเพราะมันจะง่ายต่อการทบทวนในเรื่องที่เราเรียนมาแล้วก็ง่ายต่อการทบทวนในเวลาที่เราจะสอบอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วเวลาเธออ่านหนังสืออยู่บ้านเนี่ยเธอมีวิธียังไงเหรอ
อืมเวลาอ่านหนังสืออยู่บ้านเวลาฉันอ่านฉันก็จะ อ่านในที่เงียบๆแล้วก็ จัดตารางเวลาสำหรับการทบทวนแล้วก็ควรบอกสมาชิกในครอบครัวด้วยว่า เราแบบว่ากำลังจะช่วงในช่วงเวลานี้เรากำลังจะอ่านหนังสือแบบเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนในช่วงที่เราอ่านแล้วที่สำคัญก็คือ ฉันจะกำหนด ช่วงพักในหนึ่งชั่วโมงให้เวลาตัวเองได้พักสักห้าถึงสิบนาทีอย่างเงี้ยแล้วก็จะออกไปเดินเล่นหรือหาของกินเพื่อแบบให้ยืดเส้นยืดสายให้เราผ่อนคลายอะ
อ๋อขอบคุณนะที่เธอมาแนะนำวิธีการเรียนแล้วก็แชร์วิธีการอ่านหนังสือของเธอให้ฉันฟังเดี๋ยวฉันก็จะนำวิธีของเธอไปปรับใช้กับ วิธีการเรียนของฉันแล้วก็วิธีการอ่านหนังสือของฉันนะ
โอเคเดี๋ยวเวลาเรียนในห้องเรียนฉันก็จะช่วยเธออีกแรงหนึ่งนะ
โอเคขอบคุณมากๆนะแล้วเจอกันวันจันทร์นะมิ้น
โอเคบ๊ายบาย